ปีใหม่แบบใดให้บรรยากาศเหมือนเดือนเมษา ปีใหม่แบบใด สุดๆเลยตอนนี้
วูฟแฮมตันวูฟแฮมตันเจอแมนยู
โอ้กระแม่นเอา
เสมอครับหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งครับ
ส่วน อุ้ย เท่เบิดของ
นี่ได้คน
นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ คุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกหลานสุผู้สุคนนะครับจะทำการเปิดการแข่งขันนะครับ ฟุตซอล โคกสมบูรณ์เอฟซีนะครับ
โอ้ยสีแดงลงเลย โอ้โอ้โอ้ หัวดิ่งเลยเอาเอาพี่น้องเอา เอาพี่น้องเอ้ยทุกทุกผู้หากันเชียร์ทั้งสองทีมน่ะแหบเบิดเลย เรียบร้อยครับสีแดงนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลงลงลงเอ้ยคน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 ที่ที่ด่านนี้ออกมาข้างนอกเส้นลูก โอ้ยฟาวครับฟาวฟาวฟาวฟรีคิกครับพี่น้องฟรีคิก อึ๊บโอ้ยตี เล่นกันสนุกเอาเอาเอาสีแดงนะครับสีแดงนะครับสีแดงตอนบอลสีบอลโอ้ยส่งพลาดส่งพลาดครับส่งพลาดครับส่งพลาดโอ้ยฟาวครับเตะเตะเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข่งลูกครับเข่งลูกเข้าไปแล้วครับให้ยกมือขึ้น ยาหมอง ยาอมยาดมยาหมองเออ เออ ฟุตบอลเลยเข้าประตูบังเหล อ่าผู้สาวตัวเตะมาครับโอ้ฉุยออกไปฉุยเอิกครับมันฉุยเอิกแล้วออกข้างนอกไปเลย ทุ่มแล้วครับพี่น้องเอา โอ้ กรรมการ เรียก เสื้อสีถ่ายรูปหน่อยพี่มันเลยล่ะ รองรองประธาน รางวัลนั่น รางวัลใครอ่ะ
ว่าเด้อ นี่กุ้งกินได้นี่ แซ่บเสยแล้วครับพี่น้อง
ไฟแห้ง
หมายถึงไฟนี่
อืม ไม่คนหรอก คนเบิดไฟแล้ว
ไก่มันมันจะ อืมไอ้รวนเลยว่ะ ของแท้ป่ะ อืม เฒ่าแล้วก็ว่า เฉพาะคนแขวดีเท่านั้น
ใส่บะหมี่แล้ว
ปลาเนี่ยมันมีใส่อยู่สิ
ทำไมที่ใส่อะไร
ปลายังถึงมีใส่เย็น
ผักผักไม่มี
ใช่เลย ย่ำกวมกวมเลย
สีมันงามเลย
ที่มุ่งมือดีสุด